สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว อยู่กันในเกม Volzerk Monsters and Lands Unknown นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลุยซากปรักหักพังกัน ไปลุยที่ซากปรักหักพังของนี่เลย ทุ่งราบสายลมกันก่อนเลยนะคะ ไปลงเนี่ยมันมีเป้าหมายนิดนึงเพื่อนๆ เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าลุยซากปรักหักพังทั้งหมดแล้วนะคะ จะปลดล็อกไอ้เจ้ามอนสเตอร์2ช่องหลังอะ่ะ เวลาเราเข้ามาฟาร์มเนี่ยจะได้เจอกับ มอนสเตอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าใครปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วหรือยัง ตรงเนี้ย อยากจะลองดูว่ามันจะมีอะไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปลุยที่ด่านนี้ก็แล้วกันนะคะซากปรักหักพังตรงนี้ แล้วก็ดูซิว่า มอนที่เราจะได้เจอเนี่ยมีอะไรกันก่อน โอ้โอ เดี๋ยวนะ เจอบอสเกือบทั้งหมดเลยเหรอคะ มอนธรรมดามีตัวเดียว <laughs> แล้วเป็นไอตัวน้องที่ฮิวได้แค่นั้นเองเหรอ โอ้บอสเลย เฮ้ยเพื่อนๆ เดี๋ยว <laughs> ขอเตรียมตัวกันนิดนึง ขอผสมมอนเพิ่มสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ นี่มาผสมมอนเพิ่มกันดีกว่า สักตัวสักตัวเอาตัวไหนดีนะ ตัวขั้น2ไปขั้น3นี่ เจ้าตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ ฟล็อกซี่ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งที่เป็นธาตุน้ำก็แล้วกัน อยากได้ตัวธาตุน้ำ ฟ็อกซี่นี่เป็นหอกใช่ป่ะ ธาตุน้ำที่เหลือไอตัวนี้เดี๋ยวเอาเป็นสำรองไว้ก่อน เอาแบบธรรมดาก็แล้วกัน เพราะว่าตัวฟ็อกซี่นี่ไม่มีสี <laughs> น้องเป็นตัวระดับธรรมดานะคะ แล้วเอาตัวม้าน้ำผสมก็แล้วกัน จริงๆม้าน้ำเนี่ยเขาเป็น โอ้2ช่อง S เหรอ เก็บไว้ก่อน2ช่อง S เอาแบบช่องธรรมดาดีไหม เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ ตัวนี้ฟ็อกซี่นี่เป็นอะไรบ้าง อ๋อ2ช่อง S เหมือนกัน เอ้ย เอาตัวเมื่อกี้แหละ จะได้ติด S เยอะๆ โอเค นี่เลย พี่ม้าน้ำตัวนี้เลย คือเราไม่แน่ใจนะว่า ถ้าผสม2ตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะติด S มาเป็น3ช่องหรือเปล่าเพื่อนๆ แต่ที่แน่นอนนะคะ เขาจะออกมาเป็นตัวธาตุน้ำ และจะเป็นตัวหอก หรือจะเป็นตัวเวทอีกนี่สิ มาลุ้นกันเลยก็แล้วกัน มา ฮึบ ขอให้เป็นตัวหอก ตัวอะไรนะ ชึง รอฟักก่อน โอ้ เป็นเจ้านุ้งแกะนี่เองอุ้ยนุ้งแกะ3ดาวอุ้ยสุดยอดเฮ้ยเอามาให้ตัวหอกใช้ได้เลยนะเนี่ย S กี่ช่อง โอ้ S 3ช่องค่ะ โอเค ก็ได้ S เพิ่มมาโดยที่เราไม่ต้องไป รีช่องเพิ่มนะคะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง ใครเคยไปรีไอ้นี่แล้วบ้าง เนี่ยช่อง S อะ <laughs> จะบอกว่าเป็นอะไรที่ทรหดมากตัวนี้ มังกรตัวนี้เราโชคดีที่ได้มา4ช่องเนี่ยจากการผสม เพราะว่าเราเอาตัวที่แบบ ตัว S ที่มีอยู่แล้วนะคะดันขึ้นไปแต่ว่าคือเคยเอาตัวมาหลอมแล้วคือเปลืองตังค์สุดๆไปเลยอะใครที่บอกว่าได้ช่อง S เยอะๆนี่คือต้องฟาร์มแบบมหาศาลแน่ๆเลยอะ โอเคเพื่อนๆได้ตัวมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาจัดเข้าทีมสักนิดนึง เอาน้องแกะมาใส่ที่ตัวนี้ โอเค ช่องบวกนี่เรายังไม่ได้บวกอะไรเพิ่มไอตัวที่เป็นบัฟเสริมของตัวมอนนะคะเพราะว่า คือรอก่อนว่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้แจกหรือเปล่า เซยสำหรับตัวแรกนี่ยังเป็นมอนระดับ2อยู่เลยยังไม่ค่อยมีตัวเวทอ่ะ <laughs> ใช้ตัวนี้ไปก่อนกันละกันนะคะเพื่อนๆโอเคไป ผสมกันอยู่นานแล้วเราไปลุยด่านซากปรักหักพังที่ด่านนี้กันเลยดีกว่าไปเลยใช้แต้ม PT ด้วย 2,500 แต้ม พร้อมกันแล้วนะ ลุยจ้า โอ้ดันเจียนนี้นะคะมี3ชั้นเป็นซากปรักหักพังที่เป็นเหมือนปราสาทโบราณมีลวดลายสวยงามลงกันเลย โอ้ เจอกับบอสตัวแรกตัวนี้เป็นเจ้านกคุกคูไม่มีธาตุ จัดการไปได้อย่างสวยงามวิเสียใจจับไม่ได้ ไปกันห้องต่อไปกันเลยค่ะ ไม่ค่อยมีมอนตัวเล็กๆให้เราจัดการเท่าไหร่เนาะ โอ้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 กิ้งกาโผล่มาเลยตกใจหลบด่วน เฮ้ยตัวนี้จับได้ด้วยล่ะ เอ้ยน้องหนี <laughs> ห้องนี้มีอะไร อ๋อมีไปต่องั้นเดี๋ยวก่อนเราไปเก็บของอีกห้องหนึ่งก่อน ไป โอ้นี่ก็ไปต่อได้เหรอโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันตันแล้วเปล่า นี่ไงมีของไข่นะคะเพื่อนๆได้ไข่มา1ฟอง เอาไปต้มกินเอาไปทอดเอาไปย่าง โอ้ยอยากกินยำไข่ดาว <laughs> กรอบๆนะแล้วน้ำยำแบบเปรี้ยวปี๊ดอ่ะเอ้ย เดี๋ยวสิ เล่นเกมก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกิน ข้างหน้ามีไหเติมเลือดด้วยล่ะ ด้านหน้าล่ะ อ้าย เจ้าตัวนี้ คือพอมอนเราโหดนี่มาลุยด่านนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อุ้ยอยากได้ตัวนี้ขอให้จับได้เถอะนะ วึบได้ด้วยล่ะ เย้ เป็นตัวฟ้านะคะ ระดับของมอนนี่จะมีอะไรไม่มีสีใช่ป่ะธรรมดา ระดับที่ดีขึ้นมาก็สีฟ้าดีขึ้นไปอีกสีเหลืองดีขึ้นไปอีกสีแดงแล้วก็สีม่วงจะเป็นระดับดีสุด โอ้ บอสที่นี่ไม่ยากเท่าไหร่อยากเอานุ้งแกะมาลองบ้างอ่ะนุ้งแกะที่เราผสมได้เมื่อกี้นี้เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตัวฟ้าเยี่ยมไปเลย น้องแกะมาโอ้ระดับ3เขาจะมีแสงฟรุ้งฟริ้งนี่เอง เฮ้ยอันนี้มันเป็นทางลงไปชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้วนี่ ห้องเมื่อกี้เราไปสำรวจยังเพื่อนๆห้องทางขวาทางซ้ายเฮ้ยมีไอเทมด้วย ไหเหรอ แค่นี้เหรอ นึกว่าจะมีไข่ซะอีกอ่ะ อยากได้ไข่ ฟองเดียวทำยำไข่ดาวไม่อิ่ม <laughs> ไปชั้น2กัน ทางลงน่ากลัวเนาะใครเคยไปเที่ยวแบบเจดีย์หรือปราสาทโบราณบ้างบันไดนี่ชันชันชันแบบสุดๆแล้วแบบขั้นเดินก็จะเล็กแต่ว่าชันโคตรๆ คือเดินไปนี่ต้องระวังสุดฤทธิ์ เฮ้ยกระรอกบินเหรอ เอ้ยหลบได้จ้า เอ้ยจับได้อีกแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าสีอะไร สีฟ้านะคะตัวนี้ เยี่ยมไป ไปห้องต่อไปกันดีกว่า เกมนี้ไม่ต้องกลัวหลงทิศ จริงๆแต่ว่าตอนแรกที่เราเข้ามาที่ซากปรักหักพังนี่ก็วนอยู่หลายรอบเหมือนกันโอ้ยตัวเวทเหรอ โอ้ยกิ้งก่าบินเฮ้ยไปเรียกเขากิ้งก่าอีกแล้วน้องเป็นไม่ใช่กิ้งก่าไม่ใช่กระปอมอุ้ย <laughs> แต่น้องเป็นมังกรนะมังกรที่ปีกเล็กไปนิดนึง ฟืบโอ้หนี ไม่เป็นไร เราไปเอาตัวต่อไปก็ได้ โอ้นี่ไงจะแก๊งฮิว วิได้การ์ดมินิมอนมาด้วย โอ้ยทางนี้มันมีห้องต่อเหรอ ย้อนกลับย้อนกลับเก็บของก่อน น่านี่สิที่เรารอคอย ไข่เจียวอีกหนึ่งฟองไข่ดาวอีกหนึ่งฟอง <laughs> ไม่ใช่ เอาไปฟักค่ะเขาไม่ได้ให้กิน ไปที่ห้องต่อไปนะคะ ตัวใหญ่เหรอพี่บึกพี่บึกพี่เบิ้มชาร์จก่อนโอ้ย โดนเขาทุบก่อนสิ <laughs> โอ้ยนี่ถ้าไปด่านโหดๆนี่แบบ เฮ้ยหนีไปด่านโหดๆนี่คงแบบหงายเงิบเอ้ยเดี๋ยวมันต้องไปลอง เรายังเคลียร์ด่านต้นๆไม่หมดเลยเนี่ย เราจะสะสมมอนให้ได้ทุกตัวเพื่อนๆมอนสะสมมอนทุกตัวคือเป้าหมายของเรา ใช่ไหม <laughs> ความสนุกของเกมมันอยู่ตรงนี้แหละสะสมแล้วแบบว่าเอามาผสม โดยที่ อย่านะอย่าไปดูสูตรก่อนว่าสูตรผสมอะไรมันจะออกมาเป็นอะไรความสนุกมันจะหายไปเยอะมากๆอ่ะบอกเลย เล่นแบบสำรวจไปแบบนี้นะคะเอ้ยได้ไข่อีกฟองแล้ว อย่างเพลิน เฮ้ยไฟม่วงมาแล้วไฟม่วงมาแล้ว บันไดไปชั้นที่3แล้วนะคะ นะ เจอกับห้องบอสห้องบอสโอ้ไม่มียาเติมเลือดเลยอะถ้าเกิดว่า มาตอนเลเวลน้อยนี่ก็ สู้เขาต้องออก step เยอะนิดนึง อ๋อเจ้าตัวนี้ เจ้าหมวกกันน็อก เราจะใช้ตัวเวทไฟสู้ นี่ <laughs> ชนะแล้วจ้า เอ้ยจับได้จับได้ตอนนี้จับได้ขอให้ได้ ขอให้เป็นมอนม่วงมันจะม่วงไหมเนี่ยมันง่ายอะ ได้ไม่เอ่ยโอ้สีทองนะคะตัวนี้ S แถมมา1ช่องโอ้เย้ ชนะผ่านด่านซากปรักหักพังด่านนี้อย่างสวยงามนะคะ ของเราก็เหลือด่านซากปรักหักพังอีก2ด่านเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปลุยกัน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าไอช่องที่มันล็อกอยู่2ช่องนั่นน่ะมอนมันจะเป็นตัวอะไรนะคะเพื่อนๆส่งท้ายด้วยการไปลุ้นกันดีกว่าว่าไข่3ฟองที่เก็บได้จากในซากปรักหักพังนี้จะเป็นอะไรนะคะ มาแล้วถึงฟาร์มเราแล้ว ดูสิได้ไข่อะไรมาบ้าง ฟองแรก อู้
いいなあ。私もモンスターに生まれたかったな。
มอนสีฟ้าธาตุน้ำตัวขวานนะคะอุ้ยอย่างเท่เลยอะไปดูตัวต่อไปกัน มาแล้วตัวต่อไป ชาวิง อู้ ได้แต่มอนธาตุน้ำเลยอะ ตัวนกแจ๊กนะคะ เอ้ย ตัวนี้ระดับ เป็นสีทองเลย เยี่ยม ไม่มีช่องเอสติดมาซะหน่อยล่ะโธ่ ตัวต่อไป โอ้ พี่มีสีเหลือง โบฟี่ธาตุสายฟ้า ตัวสีฟ้านะคะ ตัวนี้ <laughs> มอนตัวนี้สีฟ้า ไม่ใช่สีเหลือง <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นมันคือระดับ โอเค ได้3ตัวใหม่มา เดี๋ยวเอาไปผสมต่อ <laughs> ฮิฮิฮิสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกด Subscribe Channel เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้ววันนี้เสียงไมค์หายช็อตหรือยังวันนี้เปลี่ยนไมค์ใหม่มาแล้ว ถ้าเสียงดีไม่ดียังไงรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย